ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาคุยหลังเกมนะครับศึกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอนะฮะกับเชลซีไป1-1นะครับเป็นเกมที่เราต้องพูดได้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะในเกมนี้
คืออะไรว่าครึ่งแรกเกือบหลับ <chuckles>
<laughs> ก็ถือว่าแบ่งแต้มกันไปเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับสำหรับในความคิดเห็นของพวกเรานะในเกมนี้ก็รายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ย11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าแนวรับเนี่ยมัสราอุยแบ็กซ้ายนะครับคู่เซนเตอร์เป็นริซันโดมาตินเนสจับคู่กับมาไทเดลิกนะฮะทางขวาก็เป็นทางด้านของดาโลตรงกลางเนี่ยเป็นอูกาเต้จับคู่กับคาเซมิโร่นะครับ3แนวรุกวันนี้เป็นรัชฟอร์ดนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสกรานาโชหน้าเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับส่วนฝั่งของเชลซีนะวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสนะครับแนวรับก็มีมาโลกุสโตเวสลีย์โฟฟันน่านะครับรีวายโควิลแล้วก็ทางด้านของริสเจมนะครับกัปตันทีมคู่กลางเป็นทางด้านของไคเซโดกับลาเวียนะครับส่วน3แนวรุกเนี่ยเป็นเนโตโคพาเมอร์นะครับแล้วก็มาดูเอเคส่วนหน้าเป้าเป็นนิโคลาแจ็กสันนะครับก็ฝั่งของแมนยูเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะในเกมกลางสัปดาห์เพราะว่าเอาริซานโดมาติเนสกลับมาเป็นเซนเตอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดการสลับกันเล็กน้อยก็คือเอามัสราอุยเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็กลับดาโลมาอยู่ในตำแหน่งประจำของเขาที่แบ็กขวานะครับก็วันนี้ถือว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆ detail เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยผมว่าก็เหมือนเดิมนะสำหรับทางด้านของแผนการเล่นของแมนยูนะครับไม่ได้หนีไปจากยุคเอริกเทนฮากเท่าไหร่แต่แค่เปลี่ยนวิธีการเล่นอย่างที่เราทราบกันดีว่ามันเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเรื่องการกระหายในการ pressing มากขึ้นต้องการบอลมากขึ้น
จังหวะเร็วขึ้น
ใช่ส่วนเชลซีเองเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับทางด้านของริสเจมเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะแบบเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดว่านะไม่อยากจะปากเสียอยู่ดีๆเจ็บไปอีกเนี่ยคือก็อย่าให้เกิดแบบนั้นเลยนะครับสำหรับนักเตะนะก็เริ่มกลับเข้าสู่ร่องสู่รอยเรื่อยๆนะสำหรับทางด้านของริสเจมวันนี้เนี่ยสำหรับผมนะคิดว่าทางด้านของแนวรับเชลซีเนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยอย่างโควิลแล้วก็กุสโตโอเคผมว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดพลาดจนทำให้เสียหายแต่ว่าผมรู้สึกว่าอายุน้อยไปหน่อยอ่ะบางทีโดนแนวรุกของ
ยังไม่ค่อยเก๋า
แมนยูวิ่งใส่เนี่ยก็เกือบมีปัญหาเหมือนกันนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันก่อนแล้วกันนะครับลูกแรกเนี่ยมาในครึ่งหลังเลยนะครับครึ่งแรกนี่เสมอกันไปแบบ ไม่มีประตูนะครับแมนยูเนี่ยมาได้จุดโทษนะครับในนาทีที่67นะจังหวะนี้เป็นจังหวะบอลเปิดจากคาเซมิโร่แล้วก็เวลลี่โฟฟาน่าเนี่ยต้องใช้คำว่าพลาดแหละที่กระโดดไม่ถึงใช่กะจังหวะพลาดบอลมันเลยตกมาถึงฮอยลุนนะครับตอนแรกผมคิดว่าฮอยลุนจับไม่ดีนะเพราะเหมือนจะแบบไม่มีจังหวะได้ยิงแต่กลายเป็นว่าโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยที่จะเข้ามาตะคุบบอลเนี่ยฮอยลุนยังเท้าไวแตะหนีไม่ได้ก็เรียบร้อยโดนรวบไปนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นคนลุกขึ้นมายิงนะครับในลูกโทษก็ส่งให้แมนยูนำไปก่อนนะครับ1-0นะดีใจได้ไม่นานนะครับเพียงแค่6นาทีเท่านั้นนะครับเชลซีมาตามตีเสมอเป็น1-1นะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าสุดสวยจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ทางด้านของเชลซีนะครับได้ลูกเตะมุมเปิดเข้ามาเนี่ยคาเซมิโร่เนี่ยโหม่งสกัดแต่ดันมาเข้าทางนะครับปืนใหญ่ไคเซโด
มงไม่โดน โอ้โหแม่งยิงซะคมและแถมมีลอดขาทางด้านของมูดิกไปอีกด้วยมั้ง
ใช่คือแน่นอนแหละผมว่าลูกนี้เนี่ยคงโทษโอนาน่าไม่ได้หรอกผมว่าเขาไม่เห็นวิถีเต็มๆด้วยซ้ำแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยพยายามทิ้งบอลหรือว่าพุ่งทิ้งตัวพุ่งไปปัดแล้วแหละแต่ว่ามันพอดีเกินลูกเนี้ยแบบ
อืม
ฟวบเข้าไปเลยนะครับสวยงามมากนะสำหรับทางด้านของลูกยิงไคเซโดลูกนี้นะครับก็จบเกมนะครับเสมอกันไป1-1แบ่งกันไปคนละ1แต้มนะครับก็พูดถึงแต้มกันซะหน่อยเชลซีเนี่ยจบเกมอยู่อันดับที่4นะครับมี18แต้มตามหลังฟอเรสต์นะ1แต้มที่อยู่อันดับที่3นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่13นะครับมี12แต้มเหนือเวสต์แฮมไป1แต้มนะโดยรวมเรามาพูดถึงเกมนี้กันสักหน่อยนะครับ
<chuckles>
stat เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันนะแมนยูเนี่ยครองบอล 46% นะครับส่วนเชลซีครองบอล 54% โอกาสยิงเนี่ยแมนยู 11 ครั้งตรงกรอบ4นะครับได้มา1ประตูส่วนเชลซีเนี่ยโอกาสยิง12 ครั้งตรงกรอบ3ได้มา1ประตูเช่นกันนะครับแต่สำหรับผมกลับรู้สึกว่านะแมนยูมีโอกาสได้น้ำได้เนื้อเยอะกว่าว่ะเจ้าบ้านอ่ะ
จริงแต่พอโอกาสมันมาถึงตรงหน้าเนี่ยโอ้โหไอ้กานาโชวันนี้ไม่รู้มันลืมกินข้าวหรือเปล่าครึ่งแรกครึ่งหลังโอ้โหยิงไม่มีแรงเลย <chuckles>
วันนี้ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาแม่งขาเปี้ยมากคือกานาโชอ่ะต้องยอมรับว่าวันนี้เป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสผมว่ามากสุดในเกมเลยอ่ะสองฝั่งรวมกันอ่ะ
เยอะมากๆอืม
ใช่แล้วก็แมนยูมีจังหวะขาดขาดเกินเกินขอพูดถึงฝั่งเจ้าบ้านก่อนละกันนะครับคือวันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าแมนยูเนี่ยเฮ้ยมีโอกาสได้บี้ได้ลุมตรงกลางแล้วตัดบอลได้แล้วพอบอลมันไปฝากที่ฮอยลุนอ่ะวันนี้ฮอยลุนจ่าๆเลยนะผมคิดว่ามันจะมี 2-3 ครั้งที่แบบเพื่อนวิ่งแล้วอ่ะ
หวงบอลเกินอ่ะอืม
จากจะแบบไม่ล้ำหน้าดึงบอลช้าเก็บบอลกับตัวไว้นานจนเพื่อนล้ำไปแล้วแล้วค่อยจ่ายหรือว่าช้าจนผู้เล่นเชลซีเขามาสกัดบอลได้อะผมว่าฮอยลุนน่าจะแบบ 2-3 ครั้งเลยมันน่าเสียดายมากนะครับมันดูไม่ค่อยเข้าเขาเรียกว่าอะไรมันยังดูไม่ค่อยเข้าทักทีอ่ะคือกองหน้าของแมนยูอ่ะฮอยลุนจังหวะจบสกอร์จังหวะอะไรอย่างเงี้ยจังหวะในกรอบเขตโทษอ่ะผมว่าเขาดูดีกว่าทางด้านของเซิร์กซี่แต่จังหวะจะจ่ายบอลน่ะโอเคเซิร์กซี่อาจจะจ่ายดีกว่าคือมันดูแบบขาดขาดเกินเกินทั้งสองคนเลยอ่ะ
ดูดีอืม
อยากจะจับมันรวมร่างเล่นเป็นคนเดียวได้ไหมวะ
แล้วก็ทีนี้แล้วฝั่งเชลซีวันนี้เองก็ถือว่าดวงไม่ค่อยดีนะมีจังหวะที่แบบโหม่งหรือยิงเนี่ยไปชนเสาเป็นรอบจำไม่ได้แล้วอืม
ครึ่งแรกเปิดมาเนี่ย
ครึ่งแรก
แล้วเหมือนจะมีจังหวะที่ลิซันโดมาติเนสไปหวดในกรอบเขตโทษจังหวะนั้นด้วยผมแต่ว่าภาพช้าเนี่ยมันไม่ได้เอามาให้ดูถ่ายทอดสดแบบรวดเร็วทันใจนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยบอลจบปุ๊บพวกเราอัดเลยนะครับก็อาจจะมีอะไรที่ตกหล่นไปบ้างนะซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมมองว่าเชลซีทำได้ดีเนี่ยคือแดนกลางแข็งแกร่งมาก
โอ้โหแมนยูคือนักเตะแมนยูคือชนไม่เข้าสักคนเลยพละกำลังสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องใช้คำว่าลุมแหละโอเคแหละเชลซีอ่ะต้องยอมรับว่าในแดนกลางอ่ะเขามีผู้เล่นที่อาจจะแบบสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้เยอะกว่าแมนยูแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นเอนโซเนี่ยมันก็ยังมีคุณภาพในระดับหนึ่งนะครับไม่เหมือนแมนยูที่แบบตอนที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหต้องเอา
อืม
<laughs> คือตอนเปลี่ยนเอาอูกาเต้ออกเพราะมีใบเหลืองใช่ไหมเอาลินเดเลิฟมาเล่นกลางรับแทนอย่างเงี้ย
มันต้องปะผุไปก่อน
ใช่เพราะว่าที่มานั่งสำรองเนี่ยใช้คำว่าถ้าไม่นับไบเยนเดียไม่นับจอห์นนี่อีแวนเนี่ยหรือเซ็กซี่หรืออามัดที่ลงมาเนี่ยที่เหลือเด็กหมดเลยแดนกลางนี่คือเด็กหมดเลยนะครับก็เลยไม่มีตัวเลือกมากนักนะเอาจริงๆเนี่ยฝั่งของเชลซีอ่ะถ้าจะเปลี่ยนแนวรุกเนี่ยคนเดียวเนี่ยคือทางด้านของเอนโซมาเรสกาเนี่ยเลือกเปลี่ยนตัวมาร์คคูคูเรย่าลงมาตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเพราะว่ากุสโตเองอย่างที่เราบอกไปต้นเกมมีปัญหากับการรับมือพอสมควรแล้วก็มีใบเหลืองไปด้วยเปลี่ยนพี่มาร์คคูคูเรย่าลงมาเนี่ยอ่ะก็พอเข้าใจได้เปลี่ยนเอนโซเฟร์นันเดสลงมาแทนลาเวียผมก็พอเข้าใจได้แล้วคุณภาพมันก็
อืม เปลี่ยนเพิ่มพลังงาน
ไม่ได้หนีกันมากแต่ไอเปลี่ยนมูดิกลงมาเนี่ยโอ้โห ไม่รู้สิสำหรับผมอาจจะเชียร์ไม่ว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหรืออัลเฟลิกมาแล้วขยับโคพาเมอร์ไปเล่นริมเส้นแทนอะไรอย่างเงี้ยผมกลับรู้สึกว่าเชียร์แบบนั้นมากกว่าด้วยคุณภาพอ่ะนะแต่ว่าโอเคแหละอาจจะแบบกลางสัปดาห์ทางเอ็นคุนคูทางเฟลิกเพิ่งลงมาหรือเปล่าเลยไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่ามีทางเลือกที่ดีกว่านั้นนะแต่แมนยูเนี่ยต้องใช้คำว่ามันจำกัดจำเขียดอะ สำหรับผู้เล่นชุดสำรองอะนะน่าเสียดายมากทั้งคู่เนี่ยผมมองว่ามันไปตายตรงปีกซะเยอะนะแต่ผมกลับชอบเชลซีตรงที่ว่าไอ้จังหวะที่เขาต่อบอลหนี pressing แมนยูเนี่ยคือทั้ง2ทีมมาดีกว่ามีโอกาส pressing ใส่คู่แข่งทั้งจังหวะเร่งและจังหวะชะลอบางครั้งในจังหวะเร่งคือแบบโอ้โหบอลวิ่ง press จนถึงผู้รักษาประตูเลยแต่พอจังหวะที่จะอาจจะ save พลังงานจะเล่นรัดกุมหน่อยก็ค่อยมา press ตั้งแต่ช่วงแดนกลางสนามเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่เชลซีอ่ะจังหวะที่ต่อบอลทะลุเข้าไปอ่ะผมว่ามันสวยกว่าแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันไปจังหวะสุดท้าย
ตายตอนจบ
มันดูไม่ลงล็อกสักทีนะครับเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกินจนต้องม้วนออกมาหลายครั้งแต่วันนี้ขอชมหน่อยหนึ่งคนสำหรับแมนยูเล่นได้ถูกใจผมมากคือมาสราอุย
โอ้โหวันนี้เกมเหมือนเกิดใหม่ร่างใหม่อีกแล้วตำแหน่งใหม่อีกแล้วด้วย
ใช่เหมือนวันนี้เหมือนจะเป็นคนที่หุบเข้ามาเล่น invert fullback ตรงกลางด้วยนะแล้วผมรู้สึกว่าทำได้ดีมากเลยนะสำหรับมาสราอุยอ่ะโอเคมีจังหวะที่ตัดเกมตรงกลางได้แล้วก็ต้องรับมือผู้เล่นจี๊ดๆอย่างมาดูเอเคหรือว่าแม้กระทั่งตอนเชลซีเปลี่ยนตัวลงมาแล้วเนี่ยขยับไปเป็นฝั่งเนโต้เนี่ยผมว่าโอ้โหมาสราอุยก็ยังรับมือได้ดีนะครับสำหรับในเกมนี้แต่อย่างที่บอกนะมันก็ยังไม่เพียงพอกับการที่มันมีจังหวะที่ผมรู้สึกว่าหวาดเสียวหน่อยสำหรับแมนยูอะจังหวะที่ลิซันโดมาติเนสไปหัวใส่พาเมอร์อะแล้วเหมือนจะต้องเช็ค VAR คือจังหวะที่มันยกขาขึ้นมามันไปโดนหัวเข่าไงมันสูงขนาดตรงนั้นเลย
โอ้โหไปเหยียบ ก็ถือว่า รอดตัวไป
ใช่ต้องบอกว่าโชคดีมากเลยนะครับคือสำหรับผมอะผมคิดว่ามันเสี่ยงเอาอย่างนี้ดีกว่ามันเสี่ยงที่ไปทำแบบนั้นคือเราไม่รู้หรอกว่านักเตะในสนามอะผมว่ามันก็คงเดายากแหละว่าภาพที่ออกมามันจะเป็นยังไงแต่เหมือนสัญชาตญาณคือแบบกูพลาดแล้วกูจะต้องหยุดให้ได้อะอะไรประมาณนั้นนะครับถือว่ารอดตัวไปอย่างที่บอกนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคู่นี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับทั้งสองฝั่งนะการแบ่งแต้มไปแล้วก็โดยรวมแมนยูผมว่าน่าเสียดายไปหน่อยตรงที่ว่ามันไปเลอะเทอะกันตรงแบบกานาโชกับฮอยลุนน่ะมันจะแจ้งไปหน่อย
ใช่
นั่นแหละนะครับประมาณนั้นหากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคิดเห็นยังไงสำหรับทั้งสองทีมหรือว่ามีอะไรที่อยากจะแก้ไขสิ่งที่พวกเราผิดพลาดไปก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ